ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขารอบๆนะครับ วันนี้มีโฉนดแปลงเล็กซึ่งเป็นที่นานะครับนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ โฉนดแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตัวตำบล พวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ จำนวนเนื้อที่อยู่ที่7ไร่3งาน17ตารางวานะครับ รูปลักษณะแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามยาวสวยมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้นะครับผม แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะห่างไฟฟ้าประปาอยู่ที่ประมาณ250เมตรนะครับตรงที่มีลูกศรสีแดงนี้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นบ้านคนนะครับผมเป็นเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง จะมีคนกรุงเทพอยู่หลายหลังอยู่เหมือนกันตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมไว้แบบนี้เลยนะครับว่า ต้องเป็นคนที่รับ ได้จริงๆนะครับเพราะว่าทางสาธารณะเข้ามา ก็จะเป็นทาง ที่เข้าแปลงประมาณ250เมตรนี้จะเป็นทางประมาณ3เมตรนะครับ ก็จะเป็นทางสาธารณะดินนะครับผม แล้วก็จากหน้าแปลงนะครับก็จะห่างจาก ถนนหลักถนนลาดยางนะครับเส้น4022ก็ประมาณ2กิโลเศษๆนะครับผม ส่วนเรื่องวิวนะครับตรงนี้สามารถมองวิวภูเขาได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นวิวเขาสวยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่รับได้จริงๆนะครับสำหรับเส้นทางที่เข้าแปลงที่ดินนะครับผม ประมาณ250เมตรนะครับก็จะ เป็นทางสาธารณะดินนะครับผม ตามรูปภาพมุมสูงนี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณกว้างประมาณ3เมตรนะครับผม ก็รถวิ่งได้คันเดียวนะครับสำหรับตรงนี้ ขอบเขตแปลงที่ดินก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านล่างกันบ้างนะครับ
แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอสว่างอารมณ์อยู่ที่11กิโลเมตรนะครับห่างจากจังหวัดอุทัยธานีอยู่ที่39กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่260กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับผมก็จะห่างไฟฟ้าประปาอยู่ที่ ประมาณ250เมตรเพราะว่าจะมีบ้านอยู่หลังนึงอยู่ตรงนี้ ตรงทางตรงนี้ก็ไฟฟ้าประปา แรงต่ำได้เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเรา ก็ประมาณ250เมตรนะครับก็ยังเห็นเสาไฟอยู่ ตรงนี้นะฮะเสาไฟ แปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมจะ ทำนาได้1ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่า เป็นนาฤดูฝนนะครับผม แล้วก็ทางเจ้าของนะครับ ก็หน้าแปลงที่ดินก็ได้ขุดสระน้ำเอาไว้ให้นะครับ ผมก็เป็นสระขนาดเล็กนะครับ อันนี้นะฮะเป็นสระขนาดเล็ก ก็เอาไว้สำหรับ การทำนาในฤดูนะครับผม เผื่อน้ำขาด หรือน้ำฝนไม่พอก็เขาจะมีน้ำสระไว้สำรองนะครับผม ก็เป็นโฉนดที่ดินแปลงเล็กอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ7ไร่3งานเศษขายในราคา 90,000 บาท สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆขนาดนี้นะครับซึ่งใช้เงินทุนไม่มากนะครับผม ก็สามารถนัด ชมแปลงที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้นะครับนี่ก็คือ วิวเขาหลวงของอำเภอ ทับทันของเรานะครับผม แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ แนะนำท่านผู้ชมนะครับสำหรับที่ดินแปลงเล็กๆนะครับผมซึ่งอาจจะใช้ทุนไม่มากนะครับผมก็มีทางสาธารณะเข้าออกได้สะดวกนะครับผมก็ สนใจก็ ทักถามตามเบอร์โทรด้านบนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีนะครับผม